มันพังประตูข้างหลังเข้ามาครับวิ่งลงมันก็มาเห็นก็มันก็ยิงเอาชีวิตเกือบไม่รอดตัดสินใจเปิดหน้าต่างวิ่งออกยังไงก็ไม่รอดแล้วนอนอยู่ในป่าพริกเล็กๆที่บังตัวเองได้ 10 โมงถึง 5 โมงเย็นแบบออกไปไหนไม่ได้ ตอนอยู่ในบังเกอร์มีคิดแต่อย่างเดียว มียังโผล่เข้ามาฟาดไปก่อน ตอนเช้าที่ว่าฝั่งกาซาเข้ามาประมาณ 4 ถึง 6 คนครับมันพังประตู ข้างหลังเข้ามาครับ พวกผมก็ดูอยู่ที่แรกนึกว่ามันไม่ใช่เลยดูว่าเอ้ามันไม่ใช่ของทหารอิสราเอลผมก็เลยพากันวิ่งลงมันก็มาเห็นก็มันก็ยิงใส่ที่พักเลย
มันเป็นป่าพริกข้างห้องใช่ไหมตอนที่พี่
ใช่หลบอยู่4 คนแต่อยู่ในบังเกอร์เล็ก พวกคนอื่นเขาหลบอยู่บังเกอร์ใหญ่ ตรงที่พักทีนี้ เขายิงอยู่ประมาณสักเกือบ30 นาทีพอดีทางทหารอิสราเอลเข้าไป ผมก็เขาเรียกออกมาพอดีผมก็หนีออกมาอยู่ที่ในห้องกันมารอบสองก็คือ เอาชีวิตเกือบไม่รอด
อืม
เพราะว่าผมนอนอยู่ใต้เตียง2 คนเพราะมันห้องผมเป็นปูนอ้อม
อืม
ถ้ามันพังประตูเข้ามาก็ เหมือนจะไม่รอดพอดีมันควันมันเยอะเกิน ตัดสินใจเปิดหน้าต่างวิ่งออก
อืม
ว่ายังไงก็ไม่รอดแล้ววิ่งออกหน้าต่างแล้ววิ่งหนีผมวิ่งไปอยู่ในป่า ปลูกผักข้างที่แคมป์ปลูกเล็กๆนอนอยู่ ในป่าพริกเล็กๆที่บังตัวเองได้ 10 โมงถึง 5 โมงเย็นแบบออกไปไหนไม่ได้ผมก็นอนรอดูจนทหารผ่านมาผมได้เรียกผมได้ออกมาประมาณ 5 โมงไม่รู้ว่าเพื่อนอยู่แถวนั้นมีผมก็ไม่รู้ต่างคนต่างหลบทั้งเงียบหมดเนียมหนีตายอยากกลับครับ ทุกคนที่อยู่กับผม10 กว่า10 คนนี่เขาต้องการกลับ ไทยหมด
กับ
ต้องการกลับเดี๋ยวนี้ผมอยู่ที่เขาย้ายผมมาอยู่ภาคเหนืออยู่10 คนคนไทยแต่คนพวกคนยูเขาก็ที่ทำงานด้วยกันที่หมู่บ้านนั้นเขาก็มาอยู่ด้วยพวกหัวหน้าเขาก็มาแต่เขาว่าที่นี่ปลอดภัยผมเลยเขาก็พาผมมาอยู่นี่หมดเดินเลือกกลับวันไหนยังไม่รู้ว่ายังไม่สงบแต่ก็รอดูอยู่ครับแต่อยากกลับกันไหมอยากกลับเร็วที่สุด
อืม อืม
คิดว่าเป็นภาคอากาศปกติหนูไม่คิดว่าจะ
อืม
เขาจะเข้ามา ภาคพื้นดินเข้าไปในแคมป์ที่พักหนูก็เห็นเขาวิดีโอคอลเขาก็วิดีโอคอลให้หนูเขาก็เห็นลูกปืนลูกอะไรแล้วก็ได้ยินแต่เสียง
ครับ อืม
สักพักสักพักเขาบอกว่าให้หนูเงียบๆก่อนเพราะว่ามีคนเข้ามาในแคมป์ค่ะเข้ามาในที่พักแล้วก็ได้ยินเสียงกระสุนปัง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 รัวรัวรัว
อืม
รัวจนเขาก็ตัดสายหนูทิ้งไปเลยอยากกลับค่ะ ขอแค่ให้ช่วยหน่อยช่วยให้รีบกลับมาหน่อยเพราะว่าอยู่นู่นก็อันตราย เราไม่รู้ว่าเหตุการณ์มันจะ
อ๋อ
สงบไหมแล้วก็ความปลอดภัยจะ มีมากมีน้อยเท่าไหร่ก็ อยากให้เร่ง สักนิดนึงช่วยให้ได้กลับบ้านไวๆค่ะตอนนี้ก็เป็นห่วงเป็นห่วงแหละเป็นห่วงมากก็อยากให้เขา เข้ามาช่วยเหลือ ให้รีบได้กลับบ้านนะคะไว้กลับมาอยู่กับครอบครัวได้กลับมาอยู่บ้านเรา
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า 19 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิงข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram Twitter YouTube และ TikTok และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ